คุณรู้ไหมเวลาร่างกายของเราเนี่ยอักเสบบ่อยๆ เป็นระยะเวลานานๆ จะเกิดสิ่งหนึ่งขึ้น ร่างกายคุณเนี่ยจะเสื่อมลงเร็วมาก คุณจะแก่เร็ว สิ่งที่จะได้แถมมาก็คือโรคประจำตัว ซึ่งสิ่งนี้หมอเฟิร์นไม่อยากให้มันเกิดขึ้น วิธีการดูแลตัวเองแบบชะลอวัยที่ง่ายที่สุดเลยนะ ก็คือการป้องกัน ไม่ใช่การรักษานะคุณ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณจะต้องไปรักษาแสดงว่ามันช้าไปแล้ว มันเป็นปลายเหตุไปแล้ว ที่ร่างกายเราอักเสบจะมีอยู่ไม่กี่สาเหตุนั่นแหละ โดน ยู วี จากแสงแดด หรือจากแสงหน้าจอโทรศัพท์จากแสงไฟก็มีนิดหนึ่งแต่ไม่เท่าแสงแดดรังสีอย่างเงี้ยโรงงานอุตสาหกรรมมลพิษทางอากาศที่บางทีเราควบคุมไม่ได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือปกติร่างกายเราอ่ะมันก็จะเสื่อมลงอยู่แล้วตามอายุอายุเพิ่มขึ้นเซลล์ข้างในแบ่งตัวบ่อยๆ มันก็เกิดเซลล์แก่อยู่แล้ว อันนี้เป็นธรรมชาติ อีกอันหนึ่งที่คุณควบคุมได้เลยนะ คือพวกดื่มแอลกอฮอล์สูบบุหรี่คุณสามารถหลีกเลี่ยงหรือลดลงได้ หรือการรับประทานอาหารฟาสต์ฟู้ดทำให้เซลล์เราแก่เร็ว เราควรกินอาหารจริงที่เป็นอาหารสดๆใหม่ๆ